ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ ร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆ ได้นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ ที่ขึ้น QR code ไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code นะครับ มาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวก่อนส่งนะครับ วันนี้นะครับมีมีดที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับจำนวน 9 เล่มนะครับ วันนี้นะครับ จำนวน 9 เล่มนะครับสวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวก่อนส่งให้ลูกค้าได้ดูนะครับ แล้วเราจะมีการทดสอบท้ายคลิปด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่เล่มแรกนะครับ เล่มแรกนะครับ เป็นในส่วนของตัวมีดซอยกัญนะครับ ตัวนี้นะครับ มีดเหน็บเล็ก ๆ นะครับ พกพาสะดวกนะครับ ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวไม้รักนะครับ ทั้งด้ามแล้วก็ทั้งฝักนะครับ ออกดำนะครับ สวยงามนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.2 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟนะครับสองรอบนะครับ สวยงามนะครับ ชุดนี้ก็เคยมีนะครับ ทดสอบไปแล้วนะครับ รีวิวไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับทีนี้ก็มารีวิวก่อนส่งให้ FC ได้ดูอีกครั้งนะครับ สวยงามนะครับ คมกริบนะครับ เล็กๆพกพาสะดวกนะครับ เล่มที่สองนะครับ เล่มที่สองก็เป็นในส่วนของตัวมีดซอยกัญนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 5.4 นะครับ หน้ากว้าง 1.2 นะครับ สันหนา 4 มิลนะครับ เป็นไม้รักนะครับ สวยงามนะครับ วันนี้นะครับยังไงเราก็มีทดสอบนะครับ ทดสอบความคมกันด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บนะครับ ตัวนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ความยาวใบมีด 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 1.6 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ 7 นิ้วนะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ ไฟนะครับ 2 รอบนะครับ ตัวนี้ 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวไม้รักนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ ถักหวายร้อยหูเข็มขัดได้นะครับ นะครับเล่มที่3นะครับ ต่อไปเล่มที่4นะครับ เล่มที่4ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นไม้รักเหมือนกันนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ มาชมด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นมีดเหน็บนะครับ พกเข้าป่าเข้าสวนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความคมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเลือกมา1เล่มนะครับ เป็นมีดเหน็บ 10.2 นี่นะครับ จะมาทดสอบความคมกัน สวยงามนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ เล่มที่4นะครับ ต่อไปเล่มที่5นะครับ เป็นมีดเหน็บนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าต่างไซส์ต่างขนาดกันนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้รักเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัดให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้จะสั้นลงมาหน่อยนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ 8.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ 8.5 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะครับ ตีร้อนชุบแข็งนะครับ คืนไฟนะครับคืนคมให้อย่างดีนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับ 8.5 นิ้วนะครับ 8.5 นะครับ ไปเป็นเล่มที่ 6 แล้วนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บนะครับ 10.2 นิ้วนะครับ 10.2 หน้ากว้าง 2.2 นะครับ สวยงามนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับอบคืนไฟนะครับเหล็กแหนบนะครับ สันหนา5 มิลนะครับสวยงามนะครับ ต่อไปเป็นเล่มที่ 7 นะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บ 10.2 นะครับ หน้ากว้าง 2.2 นะครับสันหนา5 มิลนะครับ สวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ หรือว่า เข้า Google ก็ได้ครับ พิมพ์ว่าร้านมีดคมนะครับ จะเจอทั้งในส่วนของตัว YouTube นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Facebook นะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านมีดคมนะครับ พิมพ์เข้าไปได้นะครับ สวยงามนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตัวมีดปลายหว้ายนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ความยาว 9 นิ้วนะครับ ปกติที่เราเคยรีวิวไปเป็น 11.7 นะครับแต่ตัวนี้นะครับลูกค้าต้องการสั้นลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ ไม้สัก ถักหวายนะครับ รัด แล้วก็ถักด้วยเชือกนะครับ ไว้รัดเอว เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ 9 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.5 นะครับสันหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับคืนไฟนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ ปอกนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้สักทองนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มสุดท้ายสั่งทำพิเศษนะครับ หัวตัดนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวตัดนะครับ ตัวนี้เราเคยรีวิวไปแล้วเป็นหัวตัดแต่ว่าเป็นไซส์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการยาวพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีด 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไม้สักทองนะครับ ในส่วนของตัวด้ามจับนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้รักนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับ ความยาวใบมีด 15 นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 2.2 นะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟนะครับ 2 รอบนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงาม สวยงามนะครับ เดี๋ยวมีในส่วนของตัวเล่มแถมนะครับ 1 เล่มนะครับ ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บหลังตรงนะครับ 7.5 นิ้วนะครับ หน้ากว้าง 1.5 นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนชุบแข็งนะครับ สันหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับ ฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แข็งนะครับ ตันนะครับ จะฟันที่ตาเลยนะครับ ไม่โดนนะครับตา ให้ดูร่องรอยบาดแผลนะครับ ฟันที่ตาเลยนะครับ จุดที่แข็งที่สุดเลยนะครับ ให้ดูร่องรอยนะครับ หลังจากฟันแล้วนะครับ คมกริบสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ